สวนปอเทืองนะครับ หลังจากที่หว่านไปประมาณสัก 5 วันนะครับ ก็อัตรางอก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับต้นที่งอก เฮ้ย มานี่
นี่นะครับต้นปอเทืองนะครับออกดอกเรียบร้อยนะครับ ได้ทำการหว่านนะครับเมื่อวันที่ 22 เมษายนนะครับ ผ่านมา 2 เดือนนะครับ 2 เดือนออกดอกออกต้นนะครับ สวยงาม ปอเทืองหน้าฐานนะครับ เอา นะครับ นี่ครับ ปอเทืองเหลืองอาราม นี่ครับ ใช้เวลา 2 เดือนกว่าๆนะครับ ติดดอกออกต้นสวยงาม โอ้ย สวยงามมากๆครับ เหลืองเต็ม นี่ครับ ปอเทืองซื้อมากิโลละ40 บาทนะครับสั่งจาก เพจไร่ลุงทบ โอเคครับชื่นชมกันพอสมควรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลังจากนี้หมดดอกนะครับก็จะไถกลบ นะครับ ไถกลบทำปุ๋ยต่อไปนะครับ
โอเค.